อ่ะ คลิปนี้เราจะมาโหลด background นะครับ background ของเกมเราเพื่อความสวยงามนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะใช้คำว่า load bg นะ background ก็คือตอนแรกเราต้องก๊อปมาเลยนะ bg ผมไปใช้คำว่า bg image ก็แล้วกัน load image ทับ bg เอ๊ะรู้สึก bg มันจะเป็น jpg นะ ใช่ไหม bg เอาเป็น jpg ครับ ตรงนี้ต้องเป็น jpg โหลดแล้วต้องสเกลไหมโอเค เราโหลด bg แล้วทีนี้เราจะไป draw วาดพื้นหลังนะ วาดรูปชึบ bg อย่างนี้นะ แล้วผมก็จะ screen dot blit dot blit ไปที่ตัว bg image ของเราที่ตำแหน่ง 00 ใช่ไหม ตรงนี้ปะตึบโอเคเราวาดตารางเราแล้วนะ แล้วเราก็วาดพื้นหลังแล้วดูสวยขึ้นเนาะ โอเค ทีนี้ โอเค มันสลับที่กันหมดละ โอเค ตามนั้นฮะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาจัดการเรื่องการกดคลิกเมาส์นะครับ การคลิกเมาส์ ผมจะไปถาม Gemini นะ PY Game ค่าการคลิกเมาส์ down event นี่ไง mouse down โอเค ผมจะก๊อปมาเลย ผมไม่เอา mouse down หรอกนะ ผมจะเอา mouse up อ่ะ โอเค ตรงนี้ต้องเป็น if else event type เท่ากับ mouse up โอเค แล้วเราจะเอาตำแหน่งของเมาส์มาคำนวณนะครับ อะไรเนี่ย event.post แล้วมัน error อะไรวะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวขยับเข้ามาก่อน อ่ะ ได้เมาส์ x กับเมาส์ y ละ เราจะทำการคำนวณหาตำแหน่งนะครับ ที่ตรงนี้เป็น if event button เท่ากับ 1 ใช่ไหม ก็คือเป็นปุ่มซ้ายบน ปุ่มซ้ายของเมาส์นะครับ อ่ะ มันจะเป็นสูตรคำนวณเนาะ ผมก๊อปมาเลยแล้วกัน ทีนี้ก็ <laughs> นี่ ก็คือ x เนี่ย เราจะไปลบกับมุมซ้ายบน แล้วก็หารด้วยจำนวนตารางขนาดตารางของ 1 รูปเนี่ย บวก 2 y ก็เหมือนกันนะฮะ ก็คือไอ event pos เอ้า เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ละ ลบอันนี้ออก ไม่เกี่ยว ถ้าเป็นปุ่มซ้ายเนี่ย มันจะคำนวณเอาตารางมานะครับ ตำแหน่งของตารางที่เรากดไปอ่ะ ทีนี้ผมจะลองปริ้นออกมาดูแล้วกัน ปริ้น square x square y นี่ square mouse pos เท่ากับ square x square y อ่ะ ผมจะปริ้นออกมาดูนะ square print square mouse pos ออกมาดูว่ามันจะใช่หรือเปล่านะครับ โอเค ลองรันดู ที่ตรงนี้ 00 เนาะ ปึ๊บ อ่ะ ขึ้น 00 มาแล้ว ทีนี้อันนี้ก็เป็น 0 0 0 1 2 3 0 3 โอเค ถูกต้อง อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นอะไร 4 1 โอเค การ detect เมาส์เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ตำแหน่งเมาส์มาแล้ว ทีนี้ผมจะเอาฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยมาจัดการกับเมาส์นะครับ ก็คือถ้าเอายัดไปตรงเนี้ยมันจะไม่สวยเลยฮะ มันจะเละมากเลย เดี๋ยวผมจะไปสร้างฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่าฟังก์ชันผมไว้ไหนดี ไว้นี่เลย เอ ไม่ดีนะ ไว้ไหนดีวะ เออ ไว้อันนี้ดีกว่า ผมจะสร้างฟังก์ชันชื่อ do after click มานะฮะ โอเค ทีนี้ผมจะเอางี้ดีกว่า เอา table มาใส่ แล้วก็เอา square mouse pose อย่างนี้ มันจะใช้ตัวแปรเยอะมากเลยครับ list global pair list นี่ pair list ไม่ pair list คืออะไรวะ โอเค ผมจะมี pair list pair list นี่คือการเก็บการจับคู่นะฮะ มันจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เป็น pair list นะฮะ ทำไมเป็นสีนี้วะ ก็เป็น list ไง อ๋อ นี่ ใช่เหรอ ทำไมเป็นสีเนี่ย เป็นหมายถึงอะไร รันได้ไหม โอเค รันได้นี่หว่า โอเค ทีนี้ pair list เป็น list เก็บการคลิกนะครับ เก็บการคลิก โอเค เป็น list เก็บการคลิกนะ เสร็จแล้ว table left origin ดึงมาเป็น global เลยนะฮะ global table left origin global table size px ผมต้องมีรูปสำหรับการเก็บ เครื่องหมายติ๊กถูกนะฮะ ตัว mark green เนี่ย อุ้ย ตัว mark green เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปโหลดรูปนี้มาก่อนนะ โหลดรูป เครื่องหมายถูก selected selected image เท่ากับ ผมจะโหลด อันนี้มาแล้วก็ image ชื่อว่าอะไร mark green นะฮะ .png แล้วผมต้อง scale มันด้วยนะ scale มันให้เท่ากับรูป โอเค เป็น selected image เท่ากับ Selected image อ่ะ โอเค รูปเครื่องหมายถูกแล้วเนี่ย โอเค ผมจะเอาไปไว้ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆ ไอ้ฟังก์ชัน จริง ๆ แล้วไอ้ฟังก์ชัน do after click เนี่ย เราเอาไปไว้นู่นเลย ข้างล่างเลยฮะ เพราะเรามีตัวแปรที่ต้องใช้มากมายนะ อ่ะ ตรงนี้เลย do after click ไม่ table เหรอ table ต้องใช้ไหมมันโอเค ไม่เป็นไร โอ้ selected image มานะ global วัก selected image เข้ามา ต้องมี is game over ด้วยนะ เพื่อจัดการเรื่องอว่าเกมจบหรือยัง แต่ผมยังไม่ได้สร้างตัวแปร global ตรง pairing เนี่ย pairs เนี่ยต้อง is game over เท่ากับ false ไว้ก่อนนะ โอเค ทีนี้ที่ do after click เนี่ย ใช่ปะทำไมเป็นสีนี้อีกแล้ว งงกับมันจริงเลย ก็รันได้นี่หว่า สงสัยเริ่มเพี้ยนแล้ว is game over เท่ากับ false โอเค อ่ะ ทีนี้ do after click สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ผมจะเอา square x เท่ากับ square mouse pos ที่ตำแหน่ง 0 square y เท่ากับ square mouse pos ที่ตำแหน่ง 1 จากนั้นเราจะทำการเช็คว่าจำนวนปุ่มกดนั้นอยู่ในตารางหรือเปล่านะฮะ ก็คือถ้ากดนอกตารางอะ square x กับ square y มันก็ต้องมีค่าออกจาก 0 ถึง 5 ใช่ไหมครับ โอเค ถ้า if ถ้า square x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 0 และ square x น้อยกว่าเท่ากับ 5 ก็คือถ้าอยู่ในนี้นะ เราใส่ not เข้าไปก็คือไม่อยู่ใน0ถึง5ถ้าไม่อยู่ใน0ถึง5คืออะไร เราจะออกจากฟังก์ชันนี้เลยนะฮะ เราก็จะ return ไปเลยทำนองเดียวกันของแกน y ด้วยนะครับ ถ้า square y เนี่ยมากกว่า 0 แล้วก็ square y มากกว่า 5 นี้นะฮะปรับเพื่อความสวยงาม เราก็จะ return ออกไปเลย ก็คือมันไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ หรือถ้ากดแล้วเป็นเพชรก็ return เหมือนกันครับ เพราะว่าเพชรเนี่ย ไอตัวเพชรเรากดเข้าไปเนี่ยก็ไม่ให้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เพราะนั้นก็คือ if table แล้วก็ square x เท่ากับ 0 โอเค ถ้าคลิกตรงนี้แล้วก็ไม่สนใจเหมือนกันฮะ return ออกไปเหมือนกัน อ๋อ ลืมไม่นี่ล่อน นี้ ตรงนี้ก็เช็ค ว่าเป็นการคลิกเพชรหรือเปล่า โอเค จากนั้นตรงนี้เนี่ย คือพอเรากดคลิกปุ๊บ แล้วก็ไม่ใช่เพชร แล้วก็ไม่อยู่นอกตาราง ก็ต้องมีเสียงคลิกขึ้นมานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปโหลดซาวกันก่อนนะ โหลดซาวโหลดซาวโหลดซาวนะครับ sound click เท่ากับ ไม่ใช่ฮะ pygame mixer init ด้วยโอเค sound click เอ๊ะเราโหลดเสียงยังไงว่า pygame load โหลดเสียง โหลดไฟล์เสียง โหลดไฟล์เสียงนี่ไง อันนี้เนาะ sound click เท่ากับ mixer sound sound เราเอามาหรือยังวะ เอามาแล้ว อยู่ใน sound slash ชื่ออะไรเอ่ย sound click ก็ชื่อ click .mp3 แล้วก็ sound start เท่ากับ sound ทับ start แล้วก็ sound win เท่ากับ sound slash win โอเค เราโหลด sound แล้วนะ มี error ไหม รันดูซิ อ่ะ โหลด sound เรียบร้อย นี้เรากลับไปที่ฟังก์ชัน do after click นะฮะ โอเค ถ้ากดเมาส์ปุ๊บ ไม่มี ไม่ได้กดที่เพชร แล้วก็ไม่ได้กดนอกตารางนะฮะ ก็จะให้เล่นเสียงคลิกขึ้นมานะฮะ ก็คือ sound click dot play จุ๊บ อ่ะ ไหนลองดูมันจะมีเสียงไหม เออ ไม่มีเสียงว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย sound click dot play เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่ได้ลอง run อ๋อ เราไม่ได้เรียก do after click เดี๋ยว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 เราแค่เขียนฟังก์ชันไว้แต่เรายังไม่ได้เอาไปใส่ไง เราไปเดี๋ยว ตรงนี้ นี่นี่นี่ square mouse pose นี่ เราจะเรียกฟังก์ชัน do after click ตามด้วย table แล้วก็ square mouse pose square mouse pose นี่ลองใหม่ มีเสียงกดแล้ว เห็นไหมฮะ นี่ถ้ากดข้างนอกจะไม่มีเสียง โอเค อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำต่อคลิปต่อไปครับ do after click ของเราก็ยังรอการทำให้เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ